ช่วงฮาสเตชั่นตอนโจ๊กเกอร์แบนด์
เดี๋ยวลูกค้ามานี่เรียกเลยนะ โอเคป้าขายของนะเนี่ย ได้เปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ
อืม สวัสดีค่ะพี่ขา สวัสดีค่ะ โอ้ตายแล้วหน้าพี่ดูง่วงนะคะ พี่กินกาแฟหน่อยไหมคะ
อ๋อเอาก็ได้ครับ
งั้นพี่เอากาแฟอันไหนดีคะ
เอาสีนั้นนะครับ
อ่ะอันนี้ปะคะ
ครับผม อืมหอมชื่นใจ
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ของเขาหอมเข้มเต็มช็อตทุกวันอยู่แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ตายแล้ว เมเมจัดร้านเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูคอนเสิร์ตวันนี้พี่เนี่ยจ้างคอนเสิร์ตวงใหญ่มาเลย รู้จักไหมชื่อว่านักแสดงเปิดคอนเสิร์ตบริษัทฮา and โจ๊กเกอร์แบนด์ของนุ้ยเชิญยิ้มอ่ะ
อ๋อ คอนเสิร์ตเปิดบริษัทฮาหนูรู้จักนะ แต่โจ๊กเกอร์แบนด์นี่วงอะไรเกิดมาไม่เคยได้ยินเลยพี่อา
นี่วันหลังไปหาดูในยูทูบนะเขาดัง อ่ะรีบรีบรีบจัดร้าน อุ๊ย
มาแล้วมาแล้ว
เมมาแล้ว
ใช่ไหมคะ ใช่นั่นปะ
ใช่ด้วยพี่บอลสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีโอ้
สวัสดีค่ะ
แหม
ขอบคุณนะคะที่มาเล่นคอนเสิร์ตให้
ไม่ต้องขอบคุณนะก็มาช่วยงานนี่แหละ
ไม่หอนลงมาไม่หอนเช็คลำโพงให้ดีพ่อ
test test one test ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล หอนตลอดเลยเว้ยอะไรมันวะ
อ้าวก็ไม่เห็นมีอะไรเนี่ย
ตัวนี้ปรับตัวนี้หน่อยเอาลงหน่อย
มาครบหมดเลยนะคอมก็มา
อ๋อเหรอคะ
นี่เน่ง
เด่งเหรอคะ
อันนี้อันนี้เหลือหลาเชิญยิ้มเหลือหลาเชิญยิ้ม
อ๋อรู้แล้ว พี่เป็นตลกที่ไม่ตลกใช่ไหมคะ
คนไหนครับผมมาทุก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 โอ้โห
ใจเย็นๆเอง
โอ้โหเหลือหลาเชิญยิ้มแป๊บนึงนะเดี๋ยวค่อยเช็คเออเนาะหลังเดี๋ยวก่อนมันยังไม่ได้คืนเล่นเดี๋ยวคุยกับฮารุก่อน
นี่เพิ่งจะมาอยู่ใหม่ใช่ป่ะเออต้องกล้าแสดงออกนะอย่าไปอายคนดูมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดแบ็คไปเลยนะ อ่ะเดี๋ยวลองไปซ้อมดูก่อนไปซ้อมดูก่อนพี่บอลแล้วก็ตอนขึ้นไปเนี่ยนะจังหวะบีดในการเล่นเนี่ยอย่าตกท้องช้างมึงอย่าเล่นช้า ไวนิดนึงใช่ป่ะคือบีดอย่างเช่นว่านะปาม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 แล้วมือไม้ออกหน่อยไม่ใช่ยืนอย่างเงี้ยแขกเบื่อหมดนะ
น้องอย่างนี้ ที่พัก
พี่เบื่อเหมือนกันมุกอะพี่ อย่าไปช้ามากเฮ้ย ง่วงนอนมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่วันๆไม่หลับไม่นอน มึงส่งผิดไอ้เวร เดี๋ยวนี้วันนี้เอามุกอันใหม่มาโชว์ให้ให้ฮารุดูด้วยเฉยเมยให้น้องฟังสักนิดนึง
ยังไม่ได้นอน
ก็มึงยังไม่ได้นอนเลยตั้งสิบโมงเช้าก็มึงเล่น เลยไม่น็อกดาวเรื่องสมุนไพรมึงก็ดูกัน พอมึงเล่นมึงก็ดีขึ้นมาโอ้ยมึงเอาชีวิตเข้าไปผูกพันมึงจับเด็กน้อยเป็นตัวประกันดูแต่ ก็เดินทั้งวันไม่หลับไม่นอน
กูติด มึงว่าไม่ดี
ใช่
ติดกัน มึงว่าไม่ดี
ถูก
มึงติดกันยังไม่ว่ามึงเลย
มึงไปดูใครก็ช็อตมา แล้วตัวคุณอ่ะ
มุกใหม่เอี่ยมเลย หัวไหล่ แต่ผมจะเล่นแบบใหม่
ยังไงวะ
สมมติหัวไหล่ เลย
เหรอ
หัวไหล่
สมมติเล่นเล่นกับเจ้าภาพได้ไหม
หัวไหล่ ได้ หัว
อย่า
มุกมันต้องไวนะ
วันนี้มีจับสินค้ามีอะไรไหมเพราะว่า
มีป่ะมีป่ะ
โอ้ไม่ไม่ต้องค่ะพี่ไม่ต้อง
ไม่ต้องจับใช่ป่ะ
ไม่ต้องเล่นก็ได้พี่กลับบ้านก็ได้ค่ะ
พี่ว่างวันนี้นะพี่ว่าง
อาจับสินค้าได้แล้วนะคะ
จับสินค้าได้เลยจ้ะ
โอเค อ่ะอันนั้นทำอะไรอะคะ
ไปรอที่รถตู้ไป ไป เอ่อฮารุครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ขึ้นกี่โมงครับ
คะ อันนี้รีบเหรอคะ
เดี๋ยวตั๊กมีงานต่อด้วย
ใช่ใช่ขึ้นเลยมีงานต่อ
ต้องรอนะคะ พอดีว่า
เขาขึ้นเลยพี่ขึ้นเลยเหรอ
ไม่ได้ค่ะ
ขึ้นเลยนั่นเองเหรอ
ขึ้นเลยใช่
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ พอดีวงนี้ที่จ้างมาเป็นวงแค่แบบว่าไม่ใช่วงใหญ่อะค่ะ
โอ้มีใหญ่กว่าเราอีกเหรอ
มีวงใหญ่มาอีกวงเหรอ
ใช่ค่ะ เขาจะเล่นก่อนวงนี้นะคะ
twenty-five อย่าบอกเอาพี่แหลม twenty-five มา
โอ้โหดังกว่านั้นอีกค่ะ
โอ้โหเจอเรากบตาย
แจ๊สปุงนิก
แจ๊สบุกนี่นี่โอ้โห basic เด็กๆเลยค่ะอ้าวมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับฮารุ
เอ้า
นุ้
เฮ้ย
ย
เอ้าเฮ้ยบอลตั๊กสวัสดี
พี่นุ้ย จะกลับบ้านเหรอ
เปล่าไม่ได้กลับบ้านพี่มาเล่นงานคอนเสิร์ตเอ้าที่มางานเดียวกันเหรอ จ้างบริษัทฮามาด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ นี่ไงคะวงที่หนูบอกว่าจะมาเล่นก่อนค่ะ เป็นวงดัง
โจ๊กเกอร์แบนด์ and ตั๊กลีลาพี่ไงพี่ดีใจนะที่น้องทำวงกันแล้วก็มาเอ่อเคียงคู่กับพวกพี่เนี่ย
ยังมีคนจ้างอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ยราคาห้ามพูดถึงกันนะ
ยังมีคนจ้างอีกเหรอเนี่ย
เอานี่ไงคุณฮารุเขานี่ฉลองนี่ครบแปดสิบล้านกระป๋องนี่ไง
เหรอ
ค่ะ
เหรอเหรอ
ค่ะ
เออโอ้ยนี่มากันเต็มวงแล้วเนี่ย
มาเต็มวง
เต็มครับเดี๋ยวไงบอลเขาทีมใหญ่อยู่แล้วพี่ขอเล่นก่อนแล้วกัน
ค่ะค่ะ เดี๋ยวพี่เขาขึ้นก่อนนะคะพี่เขาเล่นไม่ซ้ำใครแน่นอน
เออ เออ
พี่นุ้ยขึ้น
เป็นพิธีกรก่อน
เขาเป็นโฆษกก่อนใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวให้พี่ตั๊กขึ้นมาร้องเพลงหมดห่วงหลังจากนั้นก็น้องภูก็ขึ้นมาค่ะ
ใช่ ใช่ อ่าน้องภูร้องบอดี้สแลม
ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ผู้หญิงอย่างเงี้ยนะคะ
เพลงอะไรเดี๋ยวก่อน
ใช่ไหมใช่เพลงนั้นไหม
เพลงอะไร
ฉันก็เป็นผู้หญิง
อ๋อฉันเป็นผู้หญิงอ๋อฉันก็เป็นผู้หญิงอาจารย์
อ๋อเจนเจนโ
เชิญเชิญ
เจนโถ
ถเพลงนี้นี่เอง
ตอนแรกเขาไม่รู้หรอกมึงบอกเขาใช่ไหม แก
เฮ้ยนุ้ยเดี๋ยวก่อนก็คือจะมาเล่นชนกันใช่ไหมเนี่ยใช่ป่ะ
ไม่ใช่ก็เล่นคนละชั่วโมงไงของพี่ชั่วโมงนึงแล้วก็ของบอลชั่วโมงนึงเอ้าเดี๋ยวนี้บอลไม่ได้ดูวงเลยเหรอให้นี่มาคุมเหรอ
คือตอนนี้เขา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 คุมหมดแล้วพี่
ใช่
โอ้เพลงยังร้องค่อมเลยให้มันมาคุมวง
เดี๋ยว
ทำไม
มึงมีงานหรือเปล่า มึงมาอามกูแบบเนี้ยนุ้ย
ก็มีแต่รับไม่เยอะไง
หูแดง ไม่มีคนจ้างมึง
ก็ไม่จ้างก็ไม่เป็นไรเพราะช่วงหน้าฝนเดี๋ยวหมดฝนนี่ก็เต็มแล้ว
งานเต็มเหรอ
ไม่กูเต็มที่กับมึงแล้วเนี่ย ตอนนี้เต็มที่เลยอ่ะ
จะเล่นมุกอะไรเดี๋ยวก่อน
อ่ะมุกอะไรอ่ะไม่ให้เล่นมุกอะไรอ่ะนี่เจ้าภาพเขายืนฟังอยู่เนี่ย
ฮะ หัวไหล
อ่ะพี่ไม่เล่นแน่อันนี้พี่ไม่เล่น
ห้ามเล่น มุกโคศกสวัสดีครับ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 
เอานี่มึงก็เล่นเหรอ
ใช่ผมเล่นนี่ไงสวัสดีครับครับครับ
ไหนเล่นไงเล่นให้เล่นให้ดูดิ ท่านผู้มีเกียรติ
ท่านผู้มีเกียรติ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 ที่มาวันนี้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 
ที่มาวันนี้ อ๋อมึงเล่นคนเดียวเลยเหรอ
ใช่ผมเล่นคนเดียวพวกนี้มันช้า
ช้า
คือมันตามผมไม่ทันแล้วอะ
อ่ะแล้วมุกอะไรห้ามพี่อีกมุกอะไรมุกอะไรบอกมา
ฮะ มุกเข้าแถว
เขาแถวเล่นยังไง
หัวแถวนับหนึ่งนับสองนับสามแล้วไมค์ก็วิ่งปึ๊บแล้วกลับมาที่เดิมนับเร็วเกินไปอย่างเงี้ยห้ามเล่น
นี่ก็เล่นไม่ได้
ห้ามเล่นนะมุกจังหวัดอีกอะเออ
พยายามมีอะไรบ้างอ่ะ
อะไรฮะ
มีจังหวัดอะไรบ้าง
จังหวัดที่ขึ้นต้นที่สอเสืออ้าปึ๊บสระ สอเสือไม่มีรอเรือ แล้วก็ตีเปี้ยงห้ามเล่นนะหนุ่ย
อ่ะอันนี้พี่ไม่เล่นอ่ะเขาแถวพี่ไม่เล่น
เออ
อ่ะอ่ะไอ้
มุกคำผวนอีกนะ
คำผวนอะไรวะ
คำผวนน่ะ
เชียงใหม่ใช้เมียง
หายโอ้ยเก่าแล้วโอ้โหนุ้ยแม่งโอ้โห มึงถึงไม่มีงานโชว์ไง เนี่ยมึงอย่างเงี้ย
นี่มึงขึ้นอะไรนะกูก็แค่ถามดู คำผวนยังไงมึงก็บอกพี่ดิพี่จะได้ไม่เล่น
หายกระตัว
หัวกระต่าย
เออหายกระตู
หูกระต่าย
เนี่ยมึงช้าเนี่ยมึงช้าไปสองวิแล้วนุ้ย
งั้นพี่เล่นนับหนึ่งถึงสิบแล้วกัน
พี่หนุ่ยเล่นไม่ได้พี่หนุ่ยมาคนเดียวอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงนี่สมาชิกวงพี่
เอาแล้วพี่จะเล่นยังไงอ่ะ
พี่ก็เล่นกับสาลายเอ้ยพี่ขอเล่นก่อนแล้วกันพี่ขอเล่นก่อนนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเปิดวงเลยสาลายเปิดวง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นอุปกรณ์ขนเองด้วย
คือตอนนี้ไม่มีใครแล้วเฮ้ยไม่ต้องไปสนใจเดี๋ยวพี่จัดการเองสามสี่ พวกเรากลับมาแล้ว
พวกเรากลับมาแล้ว
พวกเรากลับมาแล้วสะเทือนวงการแน่มึง
ชอบชอบ
ณแหล่งนี้
โอ้ยชอบอ่ะ
ที่พักจิต ณแหล่งนี้ที่พักพิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่
อันนี้ผมต้องไว้พูดเปิดวงนะนุ้ย
ผมรู้พี่เบิร์ดต้องพูดเปิดวง
ก็ใช่ไงแล้ว
แล้วมันเหมือนกันไหมล่ะ
ไอ้นุ้ย
เฮ้ยพี่พี่เปิดพี่เปิดฟังมันก่อนสิผมเอามาเปลี่ยนใหม่แล้วมันไม่เหมือนแน่นอนพี่เบิร์ดลองฟังน้องมันก่อน
เปลี่ยนนะ
เออณแหล่งนี้ที่พักจิต
เออ ดูฟังก่อน
ณแหล่งนี้ที่พักพิง สวีปีปิง สวัสดีโจ๊กเกอร์แบน เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยแบบไหน ไม่เคยต้องไม่ต้องเจ็บซ้ำๆ
อ่ะต่อไปสลับกันตลก พี่วนให้เลยพี่วนให้เลย
เปิดเปิดหัวแค่นี้
เปิดหัวแค่นี้พอจริงๆอะพี่ต้องร้องเทอุเทนพรหมินทร์ด้วย แต่วันนี้ถือว่าไม่เป็นไรให้ให้น้องได้โชว์กันให้น้องได้โชว์กันเฮ้ยเอางี้แล้วกันส่งมาเลยคนหนึ่งมาเล่นนับหนึ่งถึงสิบกับวงพี่
โอ้มามามา
อ่ะเล่นกับเขา
มา
อ่ะนับหนึ่งถึงสิบ
หนึ่งถึงสิบนะ
ใครนับสิบโดนตีหัว
กูรู้เนี่ยกูเล่นมาก่อนเออกูต้องสอนมึง
เอามา เออ
เออ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
อ่า อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ใหม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาทีไหม เอาซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ช้าๆเลยดีกว่า
อ่ะ
ให้ขึ้นก่อน
ผม
เอาให้เขาขึ้นก่อนเขาขึ้นก่อนเร็วๆอ่ะดีแล้ว
โอเค
ไปสาม
หนึ่ง สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
อ่า
อ่า
ทีนี้ทีนี้เอาเร็วๆไวๆเอาขึ้นก่อนเอา
เร็ว
เอาสองมาด้วยนะ
ให้สองด้วย
เอามา
โอเค เอาใหม่นะ
อ่า
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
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 เก้าแล้วสิบดิ พอแล้วบอลกูเจ็บหัวแล้ว
วงพี่พักแล้วอ่ะวงบอลต่อเลย
ฮะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
วงบอลต่อ
เออ
เอาผู้หญิงขึ้นไปเล่นสมศรีไหมล่ะ
ไปเจ้าพระหนู
เออ
น้องๆเชิญขึ้นไปด้วยนะครับเจ้าภาพไป
หนูขึ้นไป
ผู้หญิงทุกวันนี้สักกันเยอะ
ใช่
ใช่ไหม นะเป็นไงผู้หญิงชอบสักอะไร
ผู้หญิงชอบสักผีเสื้อ
สักตรงไหนอะ
สักไว้ตรงนี้
อ้าวทำไมสักผีเสื้อไว้ตรงนี้
มันก็จะบินเข้ารังไง
แน่
ผู้หญิง
นี่มึงจะแอคใส่แขกมึงแอคใส่กูทำไมเนี่ย กูก็พวกเดียวกับมึงไอ้เวร
ไอเด็กเป็นไง
ผู้หญิงสักผีเสื้อตรงไหนนะ
ตรงหน้าท้อง
เมื่อกี้เจอกระเทยอยู่คน
เป็นไง
สักปลาไหลกลางหลังเลย
อุ้ยทำไมสักปลาไหลกลางหลัง
มันใกล้รูรูมันอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงมึงจะสักอะไรนะ
เดี๋ยวสักหมดได้ทั่วนี่เลย
สักมดเนี่ยนะ
เจอ
ทำไมต้องสักมดทั่วนี่
ของหวานไม่อยู่นี่
เดี๋ยวดูดอกหนักสุด จัดไป
พรุ่งนี้กูสักบ้าง
พรุ่งนี้เจอกัน
ขอบคุณครับ
เอาจะสักอะไร สักอะไร
พรุ่งนี้กูจะสักลิงไว้ตรงนี้
เอาทำไมสักลิงไว้ตรงนี้
ก็กล้วยมันอยู่นี่ไง ไหนหนักตรงไหนบอล ไอ้สาวเป็น
โถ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 ไม่เอาไม่ท้อนะคะนะครับสู้ต่อไปค่ะ